ป่า
เออ
เออ อีนี่
ตักบาตรอยู่วัดบ้านหรือว่า
เออ
อืม
อันว่าอยู่วัดบ้าน
เอา
โอ้ว่า
ปากเกียบมันถามกูว่ายังคู่กูนั่นยังคู่ผู้บ่าวแมนบอเออเพิ่นอยู่วัดป่า
อืม
เออ
ว่าหันว่าอยู่วัดป่า
ตำอีหยังเสียบ่ขี้ตูด
อืม
เขาต่ำป่า
อืม
เสียบ่ขี้ตูด
มีฮอดใบขีตูด
จะตามไปทัวร์ไปเลย
โอ้กันก็ยังคือปลาเนาะ
อืม
เออ
กูว่ามันบ่แม่นนะคันเอาฟืนอ้อยใส่ยังสิคือ
ไม่งั้นตอนแล้วเข้าใจว่าจะจากวัดใส่บาตร
บ่แล้วเนาะตักบาตรเทโวเขาก็รวมกันตัว
เออ จะเป็นแล้วโง่
กูเข้าใจอยู่แต่ว่ากูหอนฟังมึง
สุดเยี่ยม
กูฟังมึง
อ๋อ
กูฟัง
มึงฟังบ่ออก
บ่รู้เรื่อง
มึงฟังบ่รู้เรื่อง
มึงเว้าว่ารู้เรื่อง
เอาบ่เว้าบ่รู้เรื่องจังได
อุ้ย นั่นเราว่าคูปองไปบอกบอรู้เลยจัดการ
เอา บ่รู้เรื่องตอนเว้าว่า
เดี๋ยวให้กูเอาก่อนมึงอีละอองครับเอ๋ย
กูถามว่าปล่อยโคมอยู่ใส่อยู่วัดป่าว่าซั่น
โอ้ย
เออ นั่นนั่น
แม่นบ่เอา
เขาถามว่ายักษ์ผู้ใดยักษ์ผู้ใดเป็นผู้ปล่อย
เออ
กูว่าบักเหลี่ยม ปูภูแล้วก็ยักษ์คู่ผู้บ่าว
เออ
เกียบแล้วว่าเราเป็นบาแมนบอยักษ์คู่มาใหม่น่ะ แมนเพิ่นอยู่วัดป่า
เออ
หือ
กูถามว่าปล่อยโคมอยู่ใส่อยู่วัดป่าว่าซั่น
หือเอ้ย
นั่นนั่นนั่นแล้วตีกัน
ขี่เอ้ย